ครับวันนี้นะครับจุงก็เหมาะกอง Dare You Today นะครับผมซึ่งเอ่ออยากจะบอกทุกคนนะครับผมนอกจากเจ็ดคามินแล้วเนี่ยก็มีนักแสดงอีกมากมายเลยนะครับผมที่อยู่ในเรื่องนี้นะครับผมพวกเขาเป็นใครรับบทอะไรเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ
สวัสดีค่ะป่านนะคะ รับบทเป็น ปุยฝ้ายค่ะ
น้องป่านคิดว่าใครเป็นคนร้ายครับ
จากสภาพการวันนี้คาดว่า ยายอังเปาเป็นคนร้าย
<laughs> ทำไมทำไมทำไม
เพราะว่าวันนี้ทำหน้าเครียดมากทั้งวัน อุบอิบอะไรไว้หรือเปล่า
อ่า สองหนึ่ง
สวัสดีครับอังเปาครับรับบทเป็นต้าครับ
น้องเปาคิดว่าใครเป็นคนร้ายครับ
ต้องเป็น หนึ่งในผู้หมวดสองคนที่ทำให้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่เลือกบุคคลหนึ่งในห้องนี้
ต้องเป็นพี่เอิญแน่นอน
ใครเนี่ยนะ
โอ้
คนนี้อะนะ
ใช่เขาวันนี้ผมดูดวงมาเขาบอกคนมัดหางม้าเนี่ย มีราศีจะทำเรื่องไม่ดี
จริงไหมเนี่ย
จริงอันนี้ดวงประจำวัน
โอเคโอเค มาถามมากำลังทาปากเหรอ
มัดหางม้ากำลังทาปากด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับน้องเอิญครับเราเล่นเป็นตัวอะไรครับ
เป็นชีเบลค่ะในเรื่องชื่อเบลชื่อเบล
อ่าชิเบลชิเบลอ่าน้องชิเบลคิดว่าใครเป็นคนร้ายครับ
คนหลังกล้องค่ะ
คนหลังกล้องนี่คือคนนี้หรือเปล่า อาหารเลือกเลือกมาชื่อหนึ่งเลือกมาชื่อหนึ่ง
เอาจริงป้าน่าสงสัยหมดเลยอะ
อืม
อืม ใครดีนะเชอรีนละกันเชอรีน
อา อาเชอรีน
ดูเป็นตัวแม่
อ่าโอเคโอเค
ดูมี
สวัสดีค่ะจูนะคะรับบทเป็นเชอรีนค่ะ
ครับผมน้องจูนครับคิดว่าใครเป็นคนร้ายครับ
ใครเป็นคนร้าย เอ่อชื่ออะไรนะ ดุงจังมั้ง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
คิดว่า อืม เชอรีน อืม แชมป์แล้วกัน
อ่าแชมป์
คนใกล้ตัว
อ่า
อาจจะไว้ใจไม่ได้
อ่า
เออ เป็นแนวนั้นไป
ครับผมก็ชิมองธีรวิทย์นะครับผมรับบทเป็นเอ่อแชมป์ครับ
แล้วมาเป็นแชมป์
ยายาแชมป์
อ่าพี่แชมป์คิดว่าใครเป็นคน
ครับเป็นคงทำเหรอครับ
ใครเป็นคนทำไม่ใช่ใครเป็นคนฆ่าอารยา
อ๋อเอ้ยคนละเรื่อง
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ ใครเป็นฆาตกรครับ
ครับผมสำหรับผู้ร้ายในเรื่องนี้นะครับผมผมขอยกให้กับ คนที่ดู ใสที่สุดอาจจะร้ายที่สุดก็ได้
อ่า
อ่าผมยกให้ อังเปาที่เล่น รับบทเป็นต้าครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่เชื่อลองไปดูซีรีส์
เออ
สวัสดีครับพร้อมครับรับบทเป็นไทม์ครับ
น้องพร้อมคิดว่าใครเป็นคนร้ายครับ
คนที่ถือกล้องครับ
<laughs> อ่าเอาดีๆเอาดี
คนร้ายจริงๆนะครับผมว่าจริงเป็นคนที่ทุกคนคาดไม่ถึง
ๆอ่าอ่ะใครอะขอชื่อหนึ่งขอชื่อหนึ่ง
หนึ่งชื่อ
อันนี้ในห้องเนี้ยใครนี่ว่าใคร
ห้องนี้ ผมให้ป่านเลยกัน
อ่า
ก็ไม่แน่
เนี่ย
เขาเป็นฆาตกรตัวจิ๋ว
เดี๋ยวนะ ตัวอะไรนะ
ตัวจิ๋ว ฆาตกรตัวจิ๋ว
ศูนย์สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับโอมนะครับรับบทเป็นเจครับ
ครับผมน้องเจครับคิดว่าใครเป็นคนร้ายครับ
คิดว่าใครเป็นคนร้ายเหรอ ส่วนตัวแล้ว ถามแบบ
ทำไมต้องตอบแบบดาราครับ
มี ถามแบบมีกล้องหรือไม่มีกล้องอ่ะถามนี้ก่อน
อ่าเอาแบบมีกล้องแบบมีกล้อง <laughs> มันมีแบบไม่มีกล้องด้วยเหรอ
ไม่มีกล้องก็รู้อยู่แล้วไงว่าใคร
อ่าเอาแบบเอาแบบมีกล้อง
อ๋อถ้า ถ้าถามในฐานะคนที่ถ่ายมาแล้วแล้วอ่านบทตั้งแต่แรกจนจบเลย
โอ้
อ่ะ
โอมคิดว่าคนร้าย
เอาคิดว่าใคร
อันนี้แกล้งตาย
ใครเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใช่อันนี้แกล้งตาย
อันนี้คือแบบคือคนที่ทำการบ้านมาหรือไม่ทำการบ้าน
แกล้งตายเพราะว่าไม่ค่อยพอใจในเพื่อนเท่าไหร่
อ๋อทำไมอ่ะไม่เข้าใจเลย
ไม่ทำการบ้านไง
ไม่ใช่อันนี้คือผมเล่นเป็นคนดูอันนี้คือ พี โอ วี คนดูมุมคนดู
อ๋อแล้วเพื่อนน่ะเล่นชื่ออะไรบ้างไหนไล่ชื่อให้ฟังสิ
อะไรครับ
เอาชื่อตัวเองก่อนเอาชื่อตัวเองก่อน
ชื่อไทม์
อ่า
เจ
เออ
หุยฟ้า
เออ
กระซิบอะไร
ตา
อ่าถูกต้องอ่า
อ๋อ
อ่าง่ายๆพี่จุงเล่นเป็นใคร
เจด
ที่ดัง
คามิน
นี่ ที่ที่จริง
ที่สิงห์เล่นเป็นหมอ
หมอชื่อผมรู้
หมอชื่ออะไร
ผมรู้
หมอเออชื่อรู้ว่าชื่ออะไร
พอพานขึ้นต้นด้วยพอพานลงลงท้ายด้วยทอพุเท่าอ่ะ
พฤษ
ผมพึดพึด
เอา
ผมอ่านบทมา
หมอชื่ออะไร
อะไรดีเจอะไรดีเจอะไร
พุทธเออ
โอ้โห
หมอพุทธเหรอ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวว่าผมแทม
อ๋อ
อ่านบทยกเว้นเบรกดาวอ่ะ
เรื่องว่าเป็นจริง ฮะผมอ่านบทอย่างเดียวมันอยู่ในหัวครับป่าน
ไม่แต่ในบทเขาเขียน
บอกว่าซีนไหนได้เลย
รายละเอียดหมดเลย
บอกชื่อเพื่อนให้ได้ก่อนเลย
ได้ แล้วแล้วแล้วไม่ต้องพูดเลยเมื่อเช้าเมื่อเช้ามึงใครนะมึงชื่ออะไรนะอย่างนี้
เพิ่งมาค่ะเพิ่งมา
ไม่คือเวลา
เลย
ค่ะ
เขาจะบอกว่าแบบเดี๋ยวคนนี้ต้าคุยกับคนนี้นะหันมาถามใครต้า
แล้ว
ใครต้นกล้า
เอ็มแล้วแล้วแล้วกูชื่ออะไร
และกูกับใครนะ
ยังยังยังต้ากับต้นกล้าสลับกันอยู่เลยทุกคน
ไม่โอมไม่สลับนะครับป่านโอมกับพร้อมไม่สลับนะครับป่าน
อันนี้ดีลองเทคป่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยลองเทคป่ะ
เออไม่ต้องตัดเลยเนี่ย นั่นแหละครับส่วนตัวโอมคิดว่าอันนี้ครับผมเพราะว่า
ไม่เอาไม่เอาซ้ำกัน
เฮ้ยไม่ได้
ตอบไปแล้วไม่เอาไม่เอา
พร้อมตอบไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอมคิดว่า
แล้วคนสุดท้ายเหลืออะไรให้ตอบ
โอมคิดว่าโอ้ยเจนั่นแหละเจยอมรับผิดเองครับเจมัน
ครับผมพี่แซมมี่ครับ
ครับ
ขอสามคำให้กับกองนี้ครับ
กินข้าวแฟต
เออกินข้าวแฟต แต่สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยเอ้ยสวยสวยสวย
ไฟไงไฟไฟช่วยไฟดารา
สวัสดีครับคุณหมอ
เอ่อโทษทีครับผมรับบทเป็นผู้กำกับครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ซิงคาริสครับรับบทเป็นหมอพุทธครับ
อ่าหมอพุทธคิดว่าใครเป็นฆาตกรครับ
เรื่องนี้น่าถกกันนะ มันมีแบบหลายประเด็นเพราะว่าจำนวนคนตายนี่ก็ไม่ใช่น้อย การที่จะมาสันนิษฐานบางอย่างเล่นๆเนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีฉะนั้นเรื่องนี้เลยต้องมีตำรวจและคนหาไปด้วยกัน
อ่า อ่ะขอหนึ่งชื่อในเด็กๆแก๊งอเวนเจอร์
บางทีอาจจะไม่แก๊งอเวนเจอร์ก็ได้
อ้าว
อาจจะเป็นคนที่ถือกล้องอยู่หรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่าคนที่อยู่ในบ้าน
เอ้ยออกมาพอดีเลย
ก็ไม่แน่อาจจะเป็นคิวเปิดตัว อ่าไม่รู้ไม่รู้แต่ถ้าถ้าให้เดา ในนั้นใครคุณว่าใครแสบสุด ถ้าจะจากเห็น character ของแต่ละคนละ
หน้าตามีพิรุธสุดอะ
ต้าเหรอ
อาจจะเป็นต้าขอหนึ่งคำสำหรับกองนี้ครับ
ช้ามาก หมายถึงว่ารอที่จะพร้อม on แล้ว
เออ
ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟทุกคนแล้วเหลือแค่เวลาที่ทุกคนนั้นได้ดู
ครับผมรู้สึกยังไงครับที่เล่นเป็นลูกน้องผม
ครับรู้สึก เท่อยู่เหมือนกัน
เออ
เฮ้ยนี่คือครั้งแรกที่
ครั้งแรกไหม
ตำรวจนะใช่ปกติเป็นแต่ผู้ร้าย <laughs> วันนี้ได้เป็นตำรวจได้รู้อีก feel หนึ่งว่าการเป็นตำรวจนี่มันต้องแบบ มีคำพูดที่แบบว่า สวัสดีครับหัวหน้า
อืม
ครั้งแรกมาเรียกเป็นเพื่อนเลย
ใช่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 
ยังงงอยู่ยังงงอยู่
อ่ะขอคำหนึ่งสำหรับกองนี้ครับ
สนุกมากครับ
สวัสดีครับน้องอาชีครับ
สวัสดีครับผม จี เอ็ม ที วี Lighthouse ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอยู่นี่ครับ จี เอ็ม ที วี Lighthouse
ครับผม
ครับผมแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับผมอาชีพพิธีการเจสุวรรณครับอายุ ยี่สิบ ปีครับผม เรียนจบมหาลัยไม่ยังไม่จบ ครับผมรับบทเป็นต้นกล้าครับ
ครับ คิดว่า ใครเป็นคนร้ายครับ
ใครคือคนร้ายตัวจริง ผมว่า น่าจะเป็นพี่โดมครับผู้กำกับ
เอาเหรอเนี่ยนะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
หน้าตาของคนร้ายตัวจริงครับ
มีแต่นักแสดงบอกว่าเราเป็นคนร้ายจริงหรือไม่
อยากเลยนะคะหนึ่งสอง มองฝั่งขวาด้วย สอง Thank you.
นี่นะครับผมก็จะเป็นสถานที่ถ่ายทำอีกที่หนึ่งนะครับ ที่พูดได้เลยว่าถ่ายสวยมากนะครับวันนี้ เป็นไงครับวันนี้สถานที่ถ่ายทำครับ
วันนี้เหรอครับ
ครับ
เป็นที่ที่อบอ้าวมาก ร้อนมากๆ so hot
อ่า
อ่า very hot จนอยากจะ take it off เลยครับ
เออเฮ้ยไหนเนี่ย take it take it off take it take it off
take it off ของจริง อ่า
ได้เลยนะครับผมก็อันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ถ่ายเบื้องหลังของการออกกองนะครับผมให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมผู้กำกับนะครับพี่โดมพี่ชิกนะครับผมแล้วก็นักแสดงทุกคนที่อยู่ในโปรเจกต์ Dare You to Death ด้วยนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วพี่โดมมีอะไรจะฝากไหม
ฝากร้าน
ฝากร้านร้านอะไร
ไม่มี
<laughs> โอ้ยเหนื่อยผู้กำกับอะจบ